สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ฟริง วันนี้นะคะดิฟก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ เรื่องที่เป็นเรื่องหากินตลอดปีตลอดชาติ แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจยังหลังไมค์มาถามดิฟตลอดนะคะ นั่นก็เลยนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขและการป้องกันนะคะ corrective action กับ preventive action คืออะไรนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยถูกยุบรวมเป็น C A P A นะคะทำไป CAPA คืออะไรไม่เข้าใจนะคะ วันนี้ดิบจะมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ผ่าน case study ง่ายๆกันค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการเมื่อเราเกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการทำงานนะคะ ปัญหาชิ้นงาน หรือว่าเป็นปัญหาแบบว่าลูกค้า complain มาเกิดข้อร้องเรียนต่างๆ นานานะคะ สิ่งที่เราต้องดำเนินการมีอยู่ สาม ส่วนค่ะ ตัวแรกคือ correction นะคะ คือการแก้ไขปัญหาทันทีการ action ทันทีนะคะ เช่นของเสียอ่ะไปทำการ rework repair เจียแต่งนะคะ คัดแยกแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการแก้ไขปัญหาทันที อันที่สองค่ะ เขาเรียกว่า corrective action นะคะ จะทำ corrective action ภาษาไทยคือการแก้ไขปัญหาที่รากเหง้าของปัญหานะคะ จะทำการ corrective action ได้ คุณต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยคืออะไรนะคะ การรู้ว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยคืออะไรดีวันนี้ที่การ why why analysis นะคะ และรูปแบบที่สองก็คือใช้ผังก้างปลานะคะ เสร็จแล้วพอเรารู้ว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไรนะคะ เราก็จะทำการแก้ไขให้ถึงรากเหง้าของปัญหา อันนี้คือ step ที่สองที่ต้องดำเนินการนะคะ หรือถ้าไปย้อนในเรื่องของใบ CAPA เนี่ย มันก็คือส่วนของการเป็น ซี เอ นะคะ ต่อมานะคะ ส่วนสุดท้ายซึ่งเราต้องทำเหมือนกันนะคะ ไม่ทำไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการ preventive action คือการแบบวางระบบหรือว่าวางการป้องกันไม่ให้ปัญหาในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นซ้ำที่เดิม หรือว่าเกิดขึ้นในแผนกอื่น ๆ หรือลักษณะงานอื่น ๆ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะอ่ะเดี๋ยวดิฟจะไปยกตัวอย่างให้ดูผ่าน case study ง่ายๆ เคสนี้กันค่ะสมมตินะคะว่าดิฟเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องเสิร์ฟน้ำนะคะ เสิร์ฟน้ำก็คือกดน้ำร้อนใส่ลงไปในแก้วนะคะ ทีนี้
สมมุตินะคะว่าเราจะต้องกดน้ำร้อนนะคะ ลงในแก้วแบบนี้นะคะ เรากดน้ำร้อนลงในแก้ว
นี้พอเรากดน้ำร้อนใส่ไปในแก้วแล้วเราเดินถือแก้วลงถือแก้วไปเนี่ย มันจะเกิดการแบบว่าโอ้ยร้อนทนไม่ไหวเลย และน้ำก็อาจจะหกได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะรู้ดีว่าการถือน้ำร้อนนะคะ โดยใช้มือที่สัมผัสที่ตัวของแก้วเนี่ย มันร้อนเนาะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการ ทีนี้เมื่อเกิดน้ำหกนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องดำเนินการนั่นก็คือการ correction นะคะ การแก้ไข น้ำหกทำไงคะ น้ำหกก็เช็ดนะคะ แล้วก็อาจจะแบบกั้นบริเวณ แต่เอาป้ายมาตั้งหน่อยนึงว่า อ่า นี่ห้ามเดินนะจ๊ะ มันมีน้ำหกอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ทำการเช็ดนะคะ เก็บเศษกงเศษแก้วหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เรียกว่า correction ทำทันทีไม่ต้องวิเคราะห์อะไรนะคะ รูปแบบที่สองนะคะ ก็คือการเอ่อ corrective action ทีนี้ไอ้สาเหตุที่พอเราถือแก้วน้ำร้อนเนี่ย แล้วน้ำมันหกเนี่ย สาเหตุมันมาจากอะไรนะคะ มันจริงๆมันมีหลายสาเหตุนะ เราก็ต้องถาม วาย ก่อนนะคะ เช่น วาย ว่า สมมติว่าเราบอกว่า เอ้ย ทำไมเราถือน้ำร้อน ถือแก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนแล้วมันหกนะคะ อ่า น้องๆอาจจะบอกว่า มันคือมันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่หรอก แต่หนูอะแบบ คือไม่ระมัดระวังเลยอะ หนูก็แบบเดินเล่นชิลๆกับเพื่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เราเราก็ต้องถามต่อว่า อ่ะ แล้วทำไมหนูถึงไม่ระมัดระวังล่ะจ๊ะลูกจ๋า นะคะ หนูอาจจะบอกว่าสาเหตุที่หนูไม่ระมัดระวังเนี่ย เกิดจากการที่หนูอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปัญหาจากน้ำร้อนเนี่ย หรือว่าน้ำที่ใส่ในภาชนะเนี่ย มันก่อให้เกิดปัญหาอะไร อ่ะ ถามต่อค่ะ อ่ะ แล้วทำไมหนูถึงไม่รู้ล่ะคะว่าไอ้ปัญหาที่เกิดจากน้ำร้อนเนี่ยคืออะไร หนูอาจจะบอกว่า อ้าว ก็ไม่มีใครเคยสอนหนูนี่คะ หัวหน้างานก็ไม่เคยสอน อ่ะ ถามต่อค่ะ ทำไมหัวหน้างานไม่สอน ก็บอกว่าหัวหน้างานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องสอนอะไร คือไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออันตรายในการทำงานเนอะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจบที่ว่า เราไม่มีการระบุว่าอะไรคืออันตรายที่เราจะต้องถ่ายทอดให้น้องๆทราบก่อนเริ่มทำงานเนี่ย เราก็แก้ไขปัญหาโดยการอบรมนะคะ หรือว่าไปเขียนใส่ job description ไปเขียนใส่ในแผน โอ เจ ที ต่างๆ ว่า เฮ้ย น้องต้องรู้อันตรายในการทำงานก่อนเริ่มปฏิบัติงาน ถ้าสมมติว่าเคสเป็นเพราะว่าตัวของ เออทำไมน้องถึงถือแก้วแล้วแบบ เออน้ำมันถึงหก เอ้าก็แก้วมันไม่มีหู มันไม่มีจานรอง อ่ะแล้วทำไมน้องถึงหยิบแก้วที่ไม่มีหูไม่มีจานรองเนี่ยมาใส่น้ำร้อน เอาก็แก้วที่มีหูกับมีจานรองมันไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นน่ะ อ่ะทำไมแก้วที่มีหูกับมีจานรองเนี่ยมันถึงไม่อยู่ในบริเวณนั้น เพราะว่ามันเอออาจจะมีการเอาแก้วเนี่ย แก้วที่มีหูและมีจานรองเนี่ยไปใส่น้ำประเภทอื่น น้ำเย็นน้ำอะไรธรรมดา อ่ะทำไมถึงเอาแก้วที่มีหูและมีจานรองเนี่ยไปใส่ในน้ำประเภทอื่นเหรอจ๊ะลูกจ๋า อ่ะน้องเขาอาจจะบอกว่า อืม ก็ ไม่มีการกำหนดสเปคไว้อะแล้วก็หยิบอะไรได้ก็หยิบเอาตรงนั้นแหละ ดังนั้นถ้าปัญหามันเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องแก้โดยการที่วางภาชนะที่เหมาะสมณจุดปฏิบัติงาน
ลักษณะของการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือใช้แก้วที่มีหูจับนะคะ แบบนี้นะคะ หรือทางที่ดีเนี่ยใช้จานรองแก้วด้วยจะดีมากๆเลยค่ะ การจัดเตรียมแก้วนะคะที่มีจานรองแก้วพร้อมนะคะ อาจจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของเราในที่นี้นะคะ
เห็นไหมสองเคสเนี่ยก็แก้กันคนละเรื่องเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สมมติไออีกเคสหนึ่งสมมติถาม why แล้วก็ตอบอีกแบบหนึ่งนะคะ เช่น เออทำไมน้องถึงแบบว่ามันมันถึงหกล่ะคะน้ำทำไมมันถึงหกมันถึงแบบถือแล้วแล้วแล้วรับอุณหภูมิไม่ไหว น้องบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันร้อนเกินไปอ้าวน้ำร้อนเกินไปคือไงคะคือคนที่ดื่มน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการดื่มน้ำร้อนขนาดนั้นนะคะ คือต่อให้หนูไปเสิร์ฟให้เขาเนี่ยเขาก็ต้องรอ รอให้น้ำเนี่ยหยุดร้อนแล้วเขาก็ค่อยแบบว่าดื่มกินได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเบอร์พอถ้าถามแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมน้ำร้อนเกินไปเขาบอกว่าไอ้ตัวของกาต้มน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีการแบบกำหนดเอ่อ limit ในการตัดอะนึกออกป่ะมันก็ปล่อยเดือดไปเลยเงี้ยอ่ะเราอาจจะต้องไปแก้เรื่องกาต้มน้ำว่าเอ๊ะกาต้มน้ำเนี่ยฉันขอแค่เจ็ดสิบองศาพอนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันร้อนเกินไปแล้วคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดื่มน้ำร้อนขนาดนั้นด้วยแล้วฉันก็ไม่ได้ใช้ชงกาแฟด้วยนะคะดังนั้นก็ เด็กก็อาจจะถือได้ด้วยซ้ำอาจจะเพิ่มจานรองนิดนึงหรือหรือจริงๆแก้วอาจจะหนานิดนึงเขาอาจจะถือได้ด้วยซ้ำโดยที่ไม่ได้รับรู้รู้สึกอะไรเลยนะคะอันนี้ไปแก้เรื่องเอ่อการน้ำร้อนหรือจะถามอีกแบบนึงนะคะเฮ้ยทำไมน้องถึงถือแก้วน้ำแล้วแก้วน้ำมันถึงหกล่ะลูกฮะทำไมมันถึงแบบมันถึงเอ่อใส่น้ำร้อนแล้วมันหกอ่ะโอ้พี่จ๋าหนูเดินไปเนี่ยมันไกล มากเลยไอ้ความร้อนเนี่ยหนูไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกแต่พอหนูเดินไปไกลมากเลยหนูเริ่มไม่ไหวหนูเริ่มล้าลงล้าลงล้าลงอ่ะทำไมหนูต้องถือน้ำร้อนไปไกลขนาดนั้นอ่ะอู้ก็กาน้ำร้อนอยู่ตรงนู้นคนกินอยู่ตรงนี้ห่างกันเกือบกิโลแล้วจ้ะพี่จ๋านะถ้าเป็นในเคสนี้แก้ยังไง ก็ต้องเอากาน้ำร้อนเนี่ยไปหาคนที่จะต้องเอ่อรับประทานอาจจะกำหนดจุดใหม่ในการวางกาน้ำร้อนเห็นไหมคะถ้าเราถาม why why แล้ว why why เราไปคนละเรื่องเลย why ตั้งต้นไปคนละเรื่องกันเลยการแก้ไขปัญหาก็คนละเรื่องกันนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำ corrective action ได้เราจะต้องรู้ก่อนว่ารากเหง้าของปัญหาของเราเนี่ยคืออะไรนะคะสมมติว่าในเคสนี้อาจเอาจะเป็นเรื่องของการที่แก้วน้ำเนี่ยมันไม่มีหูแล้วก็ใช้ภาชนะที่ไม่เหมาะสมในการใส่น้ำนะคะทีนี้พอเราตอบแบบนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปทำการแก้ไขเลยหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการเอาแก้วน้ำที่ถูกต้องตามสเปคไปวางณจุดที่เหมาะสมนะคะอาจจะกำหนดขั้นตอนนะคะว่าเราเนี่ยจะไม่มีการใช้ เออแก้วน้ำเอ่อที่มีหูในการใส่น้ำเย็นอะไรเงี้ยก็คือกำหนด work instruction ในการทำงานแล้วก็อาจจะอบรมให้ความรู้น้องๆนะคะว่าเฮ้ยน้องๆจะต้องทำอย่างนี้นะในการทำงานในการเอ่อตักน้ำร้อนนะคะตักในปริมาณเท่านี้ใช้แก้วแบบนี้จานรองแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการ ตรวจเช็คตรวจติดตามการทำงานต่างๆ ส่วน step สุดท้ายนะคะไม่ทำไม่ได้ค่ะ คือเราแก้ไขปัญหานี้แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ ดังนั้นทุกๆคนจะต้องทำ preventive action นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าเออมาดูคลิปของดิฟนะคะ ติดตามช่องดิฟเนี่ยทุกครั้งที่ตอบปัญหาจะต้องจบด้วยเอ่อ preventive action นะคะ จะต้องตบท้ายด้วย preventive action นั่นก็คือทำยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะคะ ในเคสนี้การทำยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีก อาจจะทำได้จากการที่เราเนี่ยไปเขียน work instruction ในการทำงาน สอง มีรูปถ่ายของแก้วน้ำนะคะ สาม กำหนดให้หัวหน้างานเนี่ยเดินตรวจตา สี่ ก็คือว่ากำหนดในเรื่องของบทลงโทษ ถ้าเอาแก้วน้ำผิดประเภทไปใช้นะคะ อย่างเงี้ย อันนี้คือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกนะคะ และอย่าลืมนะคะในทุกครั้งที่มีได้รับใบแจ้งปัญหาต่างๆเนี่ยตอบให้ครบ สาม ข้อนี้นะคะ การแก้ไขปัญหาทันที การแก้ไขปัญหาให้ถึงรากเหง้าของปัญหา และการป้องกันปัญหานั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ดิทำตอนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็กดคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ อุ้ยอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดิมี TikTok แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตาม TikTok ของดิฟได้นะคะ ก็ฝากกด TikTok เขาเรียกว่ากดอะไรอะกด follow เป็นกำลังใจนะคะ ให้ดิฟหน่อยนะคะดิฟก็เอ่อเอาความรู้เหมือนกับนี่แหละ แต่ว่าไปแปลงในรูปแบบของ TikTok นะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ